สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินให้รูดอยู่ที่ เจ็ด กับ หก นะครับผม เจ็ด กับ หนึ่ง นะครับผมขอโทษนะครับผม สำหรับ เจ็ด ก็มา เจ็ดหก นะครับผมในรอบปกติ ก็มาตัวเน้นนะครับผม เจ็ดหก สำหรับในรอบ วี ไอ พี นะครับผมสายวิ่งสายรูดก็จะได้ แปดเจ็ด นะครับผมแอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม สำหรับ หนึ่ง หลุดไปนะครับผม ก็เข้าเฉพาะรอบปกตินะครับผม เจ็ดหก ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ หก กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ หก ก็จะมี หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกห้า และก็ หกแปด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และก็ หนึ่งเจ็ด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ หก กับ หนึ่ง นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ หกหก นะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมีแปด หก สี่ เก้า หก แปด สาม หนึ่ง สอง และก็สาม หนึ่ง ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ